ทักทายกันได้นะคะ น้องชื่อน้องสามชั้น อายุหนึ่งขวบ ห้าเดือน สามชั้นแป๊บหนึ่งลูก เดินดีๆ <laughs> ตัวผู้ค่ะ Let's go เดินช้าๆลูก เฮ้ย <laughs> สามชั้นเดี๋ยวก่อน เอาน้ำราดให้พี่เขาก่อน กลับมา